สวัสดีครับ พบกันตอนเช้าๆนะครับผมกับช่องโอเล่เกษตรอินดี้ วันนี้นะครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้เรามาทำการฉีดพ่นอ้อยกันดีกว่า เป็นอ้อยตอสองนะครับ ดูครับอ้อยตอสอง ก็ยังมีความสวยงามความเขียวนะครับ ก็แปลงนี้ทำการฉีดพ่นไปแล้วสองรอบวันนี้ มาฉีดรอบที่สามครับอายุอ้อยก็ประมาณ สองเดือนได้ครับหลังจากที่ตัดไปแล้ว เดือนเศษๆตีเป็นสองเดือนเลยแล้วกัน ฉีดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์มูลสุกรสูตรเข้มข้นจากไร่โอเล่ออนซอนอีสานนะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ตัวนี้ก็มีคุณสมบัติช่วยเรื่อง ให้ใบของอ้อยแตกไวใบเขียว ลำต้นแข็งแรงนะครับต้นใหญ่ ที่สำคัญครับเร่งการเจริญเติบโตเพราะว่าตัวนี้ก็จะมีธาตุอาหารมาครบเลยครับ เหมาะกับพืช หลายๆชนิดเลย นู่นเลยครับ นู่นเลยคนฉีดอ้อยของเรา ก็จากช่องออนซอนอีสานนะครับ นี่เลย
สวัสดีค่ะ
พ่นไปแล้ว
ฉีดอ้อยค่ะวันนี้ด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์มูลสุกรสูตรเข้มข้น by โอเล่ค่ะ
ครับอ้อยต่อสองครับแต่เราฉีดวันนี้เป็นรอบที่สามครับสังเกตดู ความเขียวของเขานะครับ ถึงเป็นอ้อยต่อสองก็ยังมีความงามนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องชาวเกษตรด้วยอยากให้ใช้ของดีๆราคาไม่แพงที่สำคัญไม่มีสารเคมีเจือปนดีต่อสุขภาพผู้ฉีดนะครับ ราคาขวดละสิบบาทเท่านั้นเองไม่แพงครับไม่แพง ใช้ได้กับพืชหลายชนิดด้วย ถังหนึ่งเอ้ยขวดหนึ่งนะครับก็สามารถผสมน้ำได้หนึ่งถังถังยี่สิบลิตรหรือยี่สิบห้าลิตรนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับจากช่องโอเล่เกษตรอินดี้ สนใจก็ทักมาได้ครับอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นเพจขายน้ำหมักขี้หมูนะครับ เบอร์โทรขอทิ้งไว้ตรงนี้ครับเป็นเบอร์ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หกครับ โอเล่เกษตรอินดี้ ชื่อนี้มีแต่ของดีๆเคล็ดลับดีๆมาสู่เกษตรกรนะครับ สวัสดีครับ